ข่าวดัง อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงสึกจากสมณเพศเรียบร้อย เพราะมีพฤติกรรมถูกจับกุมตามหมายจับของศาล มีพฤติกรรม ยักยอกเงินวัดถึงสามร้อยกว่าล้านไปเล่นบัคคาร่า แหม่เป็นที่อกสั่นขวัญหาย ให้แก่ชาวพุทธทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ครับ ไม่สบายใจกันไปทั่วเลย ผมก็พยายามติดต่อกับพระเถระ ชั้นผู้ใหญ่หลายต่อหลายรูป ติดต่อกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านชูศักดิ์ศิรินิลท่านก็บอกว่า ทางเจ้าคณะหนกลาง คณะใหญ่หนกลางได้ มีคำสั่งของ คณะใหญ่หนกลางปลด อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงออกจากทุกตำแหน่งเจ้าคณะภาคก็ดีเป็นเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงก็ดี ปัจจุบันนี้วันนี้สึกแล้วครับ ถือว่าเป็นตราบาป อย่างยิ่ง ที่วงการพระพุทธศาสนา ได้รับผลสะเทือนในวันนี้ครับ แอบแฝงแปลงตัวเป็นพระจริง หลอนหลอกวัดไร่ขิงจนเสียหาย ที่แท้มหาโจรโค่นทำลาย จงติดคุกจนตัวตาย ใช้ เวรกรรม จงติดคุก จนตัวตาย ใช้เวรกรรมครับ ห่มจีวรอาภรณ์ผู้ทรงศีล แต่จิตใจต่ำตีนด้วยตัณหา มือถือสากปากถือศีลจินตนา แปดเปื้อน พระธรรมา สารเลว ครับต้องชื่นชม การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รวดเร็วนะครับ และก็ให้กำลังใจ คณะสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่ง มีส่วนที่จำนวนมากที่เป็นพระดีนะครับปฏิบัติอยู่ในศีลกินในธรรม มีพระชั่วๆลักษณะทำนองนี้ ต้องเป็น ตา ตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับขอให้พี่น้องญาติโยมอยู่ใกล้วัดไหนก็ต้องตรวจสอบ พระวัดนั้นนะครับว่ามีพฤติกรรมเบี่ยงเบนออกจากการ ปฏิบัติตนให้สมกับเป็นสมณเพศหรือไม่ครับตรวจสอบซึ่งกันและกัน ครับก็เป็นเช่นนี้ครับ คนลืมศีลสมาธิปัญญา แบบพระพยอมท่านเทศครับ ศีลสมาธิปัญญาเอาไปซุกไปซ่อนไว้ที่ไหน ทำไมไม่เอาไว้ติดที่สมอง นี่คือด่าไม่รู้จะด่าอย่างไงนะครับ ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบนะแย้มนะ อย่าได้ผุดได้เกิดมาทำลายพระพุทธศาสนาเช่นที่คุณเคยทำลายมาเลยครับไปที่ชอบที่ชอบครับ